ครับสำหรับเสาร์มื้อนี้ก็ครับหลังจากครูบาอาจารย์เพิ่น เพิ่นพรเรียบร้อยนะก็ลงมา กินข้าวแล้วทางญาติโยมนะครับญาติโยมพี่น้องญาติธรรม ที่มาร่วมงาน วัดผาพยอม มาร่วมงานวัดผาพยอมนี่พี่น้องบ้าน พี่น้องบ้านเลือเนาะนี่เนาะ บ้านก้อเนาะมาหลายบ่ครับมาหลายบ่ ฮะ ประมาณเท่าไหร่ล่ะ ประมาณจะคน
สามสิบ
สามสิบโอ้แม่นแล้วเนาะ บ้านพี่น้องอาจารย์ อ่ากินข้าวอิ่มเด้อครับเด้อ <laughs> ครับนี่ก็ญาติธรรมทั้งเลยเนาะนี่บ้านเลยเนาะครับนี่
บ้านเพียงนี่แหละค่ะ
ฮะฮะ
ปราสาทหมู่หกนี่นะจ๊ะ
หมู่หกบ่โอ้บ้านท้าเนาะ เออเจ้าของพื้นที่เนี่ยเนาะนี่ <laughs> มาหลายเนาะว่ามาเมื่อบ้านเลยเนาะ เออท่าสะอาดแต่หมดนี่ แล้วนี่ โยม โยมมันแวงก็มานี่โยมมันแวง <laughs> โยมโยมมันแวงเลย เออเชกเองก็มาเชกเอง ฮะ เออเชกเองก็มาเนี่ย เนี่ยมาทำบุญ อย่าทำหลาย มาร่วมงาน วันนี้
เราจะไปกินที่ไหนอะ
นี่อย่าทำบ้านนั่น เล่ามันเลยเนี่ย <laughs> แม่นบ่ บ้านเล่าคุมันบ่
จ้าบ้านเล่าหมอ
บ้านเฮ้ยบ้านเล่าหมอบ่
จ้า
อ๋อมาหลายบ่ครับ
มาหลายจ้ะ
อ๋อมาบ่อยๆเนาะมาประจำแล้วเนาะนี่เนาะเคยมาเคยมาเลยบ่
มาเรื่อยค่ะ
ครับ
มาเห็นทุกท่านจ้ะ
อ่าครับครับสาธุครับ กำลังหาอยู่หากินนี่นี่นี่ อ่าพี่น้องบ้านแว่งก็มาดินี่ ได้เพื่อกินเนาะมื้อนี้ได้เพื่อกิน
พอดีญาติบ้านกอเอาทอดปลาให้
โอ้ เอากินพ่อกินพ่ออยู่ใดเด้อ <laughs> กินพ่ออยู่ใดเนี่ยพี่น้องบ้านเราก็มาดินี่นี่ โอ้หลายหลายหลาย พี่น้องนี่ไอ้เจ้าลอยกันหาอยู่หากินอยู่
หาอยู่หากิน
ไอ้ไอ้มาทีได้ได้ได้เพื่อไปกินไอ้มาที
ข้าวกำลังแกง
ฮะ
แกงน้อย
แกงอ้อยโอ้ยอาหารมันเฮาแซ่บแนวนี่ นะกำลังนี่เลยนี่กำลังแบ่งเดียวอยู่แบ่งปัน เออเอากินเถอะอิ่ม โอ้ อายุหากิน
รับเลยจะเอาอย่างนี้หรอ
อืม เออทนายมันก็มาเนี่ย ได้เพิ่นกินเนาะวันนี้
เอาไปเถอะผู้เฒ่าครับ
โอ้ไรผู้เฒ่าผู้เฒ่าบ่เลยเนาะ
ใหญ่ใหญ่
บ่
ใหญ่โลด
อ๋อ ไปบริการบริการ อ่ะอย่าทำหลายนี่เนี่ยโอ้อันพ่อ ฤทธิ์ก็มานี่นี่นะ มาจะคนล่ะ สามบ่อ๋อ มาหากินซะก่อน นี่ เอฟ ซี ก็มานี่ เอฟ ซี นี่ได้เพื่อกิน ฮะ
ไหมค่ะ
มกหรือไหม
แกงน้อย
โอ้อาหารบ้านเฮานะแซ่บแซ่บ หามองว่าง <laughs> นี่อย่าทำมาเลยครับอยู่บ้านเลยเนาะ เว้าผู้ไทยได้ผมเว้าผู้ผู้ไทยบ้านแวงครับเว้าผู้ไทยบ้านแวง
ผมอยู่พ้นท้องครับ
อยู่โพนทองบ่โอ้มาหลายบ่ครับ
หลายครับหลาย
หลายอยู่เนาะ
ลงทานครับ
โอ้โอ้สาธุครับ นี่คณะเดียวมันมันนี่นะ อ๋อ นี่แล้วเห็นก็กดไลค์กดแชร์ผมในเด้อครับเด้อบ่าวผู้ไทยบ้านแวงครับ
อยู่อำเภอไหนครับ
ผมอยู่หนองสูงนี่ครับอยู่บ้านแวงนี่ครับบ้านแวงภูเจ้าก้อนี่แหละครับ โอ้อย่าทำทางเลยเนาะนี่
แถวนี้ละ
ฮะไก่ไก่ทางเลยเนาะ
มา ไก่อยู่ในทางพุละ
บ่ทางพูดแล้วบ่พระผู้บ่
จ้าทางพระภูมิ
โอ้มาหลายบ่
หลายอยู่จ้าสามคันรถจ้ะ
สามคันรถโป้มาหลายแท้เนาะ
คันแรกเฮาก็มาฮอดเมื่อกี้นี่
แม่นบ่โอ้ <laughs> อ่าเฮาได้บุญนำเดียวเด้อหลายๆคนนั่นล่ะ
จ้าจ้าเถอะ
อย่าทำทางเลยเนาะครับเนี่ยอยู่บ้านเลยเนาะ ฟังอ้อยอยู่ภาษาภูไทย
ทางว่าปี
ทว่าปีบ่โอ้ผมเคยมาบ่ครับ เคยมาเนาะทำบุญนำพระอาจารย์เนาะ ผมเว้าผู้ไทยเด้อครับ อ่าเว้าเว้าผู้ไทยซะก่อนเว้าผู้ไทยซะก่อน ผมเว้าผู้ไทยบ้านแวงครับ เห็นหน้าจอหน้าซื่อก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อ <laughs> กดติดตาม นี่ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เพิ่นมาแต่วานนี่นี่นี่ ยังหนุ่มรูปหล่ออยู่เด้เกษียณแล้วก็ <laughs> อ๋อกินแล้วบ่เขาครับกินแล้วยัง อ๋อครับครับ ครับ พี่น้องเพิ่นกำลังกินข้าว เอาเชิญแซ่บเพิ่นเชิญแซ่บ เอาเลยครับเอาเลยเลย โอ้ อย่าทำมาเลยเนาะนี่เนาะ พบดีแล้ว <laughs> อ๋อกินกะเบิ่งซะก่อนมันเอาแบบมันเรียบๆง่ายๆนะเฮา
ของ
เอากินให้อิ่มเด้อ
เอาเรื่อง คือว่าบ่มา
นี่ อันนี้รถหุ่นบ่บ่ บ่ ท่านนายกรถหุ่นบ่นี่มีกินข้าวหมู่นี่ <laughs> เอากิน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 ทุกคนนั่นละ
อันนี้บัตรเพิ่นแล้วไว้ในคิว
เข้ากาด เห็นหน้าจอหน้าซื่อก็กดไลค์กดแชร์เด้อเด้อเด้อบ่าวภูไทบ้านแวง <laughs> เฮ้ยได้กำลังเจอเลยหน้าอีกคลิปเพื่อเบิ่งต่อไปนะครับ
ครบอยู่ครบอยู่
อ่า ครับครับอ่าช่วงนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ
เข้าเด้อค่ะ
ครับอ่า
เอฟ ซี บ่าวผู้ไทยเอ้ย